ไข่หวานมาเฝ้าอะไรแม่ฮะ แม่เลี้ยงน้องเห็นไหมอ่ะน้อง <laughs> น้องพิการแองแมงลงไปอีกแล้ว มายืนเฝ้าอะไรแม่ฮะ กลัวแม่รักน้องเหรอ แม่ก็รักทุกคนรู้ไหมลูก แม่ก็รักไข่หวานอยู่แล้ว ไข่หวานนี่ก็เป็นพระเอกคนเดียวของแม่เลยแต่แรกใช่ไหมลูก ตอนนี้น้องพิการดูดิน้องแองแมงแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยน้องด้วย เนาะ ช่วยกันใช่ไหมคะ เลี้ยงน้องอย่ามาทำน้องนะคะ อย่าจิกน้องนะลูก เห็นไหมน้องเจ็บอยู่เนี่ย น้องขาเดินไม่ได้ โอ้แม่ช่วยไงลูกแม่ช่วยค่ะ อ่าดูซิมีไส้เดือนให้หนูกินไหมลูกอ่ะ หนูตั้งไข่ตั้งขาค่ะ ตั้งขาตั้งไข่ ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน <laughs> อ่ะตั้งขาลูกตั้งขา อ่ะตั้งตั้งอันนั้นแหละเก่งมากทรงตัวทรงตัวไว้ลูกทรงตัวไว้ ทรงตัวไว้อย่าล้มนะอย่าล้มนะเออ <laughs> สุดท้ายก็ล้ม แองแมงพิง ท่อประปาไว้นะลูกนะ อยู่มุมนี้ก็ดีค่ะร่มอยู่ข้างบ้านนะคะร่มรื่น อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ตรงพงหญ้านะคะ อยู่ตรงนี้นะลูกนะ ห้ามคิดรังแกน้องนะ เอาตาค้อนมองน้องอ่ะห้ามนะเนี่ยน้องอยู่ตรงนี้ ห้ามทำน้องนะ ห้ามทำน้องนะ ห้ามทำน้องนะไข่หวาน นี่น้องอยู่ตรงนี้ อย่าทำน้องนะ อย่านะ อย่าคิดทำน้องนะแม่ผัวนะ แม่ผัวนะอย่านะ เห็นไหมน้องร้องแล้วน้องกลัว อย่าทำน้องนะ แม่ห้ามแล้ว หนูโตแล้วลูก น้องไม่แข็งแรงเห็นไหมน้องขาเดินไม่ได้ หนูโตแล้ว แล้วก็มาป้วนเปี้ยนอยู่กับแม่เนี่ย เห็นแม่เลี้ยงน้องก็มาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ให้น้องกินเนี่ย น้องหาอะไรกินคุ้ยเขี่ยในดิน คุ้ยเขี่ยดิน หนูโตแล้วลูก นี่นี่นี่กิ้งกือกิ้งกือกินไหมเนี่ยกิ้งกือกิ้งกือกิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ ไหนอะไปไหนละกิ้งก่ากิ้งกือ ไหนไหน นี่ไงกิ้งก่ากิ้งกือ กิ้งก่ากิ้งกือ กินไหมลูกไม่กินเหรอมองน้อง มองน้องอย่าทำน้องนะคะ ใครทำน้องแม่เพียเลย เพียเพียเลย เพียแรงๆเลย ปล่อยน้องให้น้องเล่นไป ส่วนนู่นแม่ลูกสี่ตัวนะคะ แม่โอเลี้ยงแม่ของ น้องคนเก่ง ตรงนี้จะอยู่ข้างบ้านนะคะ ก็จะมองเห็น <laughs> ท่อส้วมนะคะ อยู่ข้างบ้าน มุดอยู่แถวนั้น ไข่หวานอย่าทำน้องนะคะ ไข่หวานอย่าทำน้องนะคะ น้องเล่นไปนะ น้องคุยเขี่ยไปนะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นบ้าน น้องไข่หวานอย่าทำน้องนะ แม่ไว้ใจหนูได้ไหม อย่า อ่ะ เดินไปที่อื่นเลย อย่าทำน้องนะไข่หวาน หนูไปอยู่ที่อื่นเลย ปล่อยน้อง ปล่อยน้อง ไปเล่น ไปเล่นที่อื่นไป ไปเดินเล่นที่อื่นไป ไป ไปเดินเล่นที่อื่นไป ไข่หวาน จะมาเฝ้าอะไรน้องอยู่ตรงนี้ฮะ มาเฝ้าน้องทำไมอ่ะ น้องก็จะมุดอยู่ตรงเนี้ย น้องก็จะมุดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะมาเฝ้าอะไรน้อง ไม่เห็นหน้าน้องแล้ว น้องมุด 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 ไข่หวานก็ยืนจ้องน้องอยู่เนี่ย แม่ก็ไม่ไว้ใจ แม่จะขึ้นบ้านแม่ก็ไม่ไว้ใจเลย กลัวจิกน้องนี่ กลัวจิกน้องจัง อ่ะ ยืนเฝ้าน้องอีกต่างหาก หืม หนูจะเป็นผู้พิทักษ์หรือจะเป็นผู้รังแกน้องฮะ แม่จะไว้ใจหนูดีไหม ไข่หวาน จ้องนะ จ้อง จ้องน้องน่ะนะ